แกกล้าเอาลอตเตอรี่จากงวดที่แล้วมาขายงวดนี้ได้ไง
ไปซื้อจากร้านอื่นมาแล้วมาบอกว่าเป็นของฉันหรือเปล่าฮะ
เตรียมตัวเข้าคุกเถอะ
เอาเลยพวกแกจะเอาหลักฐานอะไรมาจับฉันแค่ลอตเตอรี่ใบเดียวเนี่ยนะ รางวัลไหมจ้ารางวัลจ้าวันนี้รวยนะ น้องรางวัลไหม เลขเด็ดเลยนะน้อง งวดนี้ทำไมไม่มีใครมาซื้อเลยเนี่ย ไม่อยากรวยกันหรือยังไง น้องรางวัลไหมจ้ารางวัลจ้าพี่มีเลขเด็ดเลยนะน้อง
ไม่เอาอ่ะ เลขเด็ดเลขเด็ดทีไรฉันซื้อไม่เคยจะถูกเลย
โอ้ย งวดเนี้ยรวยแน่นอนพี่มีเลขเด็ดนะ หายากมากด้วยเหลือใบสุดท้ายแล้วนะน้องสนใจไหม
อ่ะ ลองอีกสักงวดก็ได้ ไหนขอดูซิมีเลขอะไรบ้าง
เลขเด็ดอ่ะมันไม่อยู่ในนี้หรอก มันอยู่ในนี้ นี่
เฮ้ย เลขสวยจริงด้วยอ่ะพี่วันเกิดฉันพอดีเลย งั้นฉันเอาใบนี้แหละค่ะ
120จ้ะ
ฮะ120เลยเหรอ ทำไมแพงจังอ่ะพี่หลอกขายหรือเปล่าเนี่ย เขาให้ขายกันแค่ใบละ80ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยน้องพี่รับมาก็80ละ
งั้น ฉันไม่เอาละ
งั้นเอางี้พี่ให้100เอาไหม
แบบนี้ค่อยน่าซื้อหน่อย งั้นฉันเอาใบนี้แหละค่ะ
ได้จ้า
นี่จ้า
จ้า อุ้ยได้เงินแล้วเว้ย คนสมัยเนี้ยมันหลอกง่ายจริงเลย ฉันนี่แหละจ้ะที่จะรวยวันนี้ <laughs> รวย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  เลขเด็ดไหมจ้าเลขเด็ดไหมจ้าพี่ทางนี้เลยจ้า รางวัลค่ะ
ปออยู่ไหนเนี่ย กี่โมงกี่ยามละ เฮ้ย จะถึงเวลาหวยออกแล้วนี่
รางวัลที่1เลขที่ออก6 0 8 1 8 2
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฟ้าฉันมาแล้ว รอนานไหม
แก ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะ
ฮะ ไหนขอดูหน่อย
ฉันจะรวยแล้วอะ หัวใจสบาย
เดี๋ยว ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วมั้ง
อะไรของแกไม่ใช่ได้ไงเดี๋ยว ฉันใส่ให้ดูเลย ฉันจะรวยฉันไม่ได้
แก โอเคไหม
นี่มันไม่ใช่หวยงวดนี้นี่ โห หลอกกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เจอดีแน่
วันนี้ขายดีจังเลยว่ะ รวยแล้วเรา
รวยจากการโกงหลอกลวงคนอื่นเนี่ยนะ แกก้าวลอตเตอรี่จากงวดที่แล้วมาขายงวดนี้ได้ไง
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย
โอ้โห ยังกล้าถามอยู่อีกเหรอ ฉันก็เป็นลูกค้าที่มาซื้อลอตเตอรี่ของแกเมื่อเช้านี่ไง
ซื้ออะไร ฉันไม่เห็นจำหน้าพวกคุณได้เลย ไปซื้อจากร้านอื่นมา แล้วมาบอกว่าเป็นของฉันหรือเปล่าฮะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม จะไม่ยอมรับผิดใช่ไหม นี่ไงลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อจากแกเมื่อเช้านี้อ่ะ ฉันยังเก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่นะ
ไม่ใช่ลอตเตอรี่จากแผงร้านฉันหรอก
ก็เมื่อเช้าอ่ะแกไม่ได้เอาใส่ในแผงแต่แกเอาออกมาจากกระเป๋านั่นไง
ก็บอกว่าไม่ใช่ของฉันไง
เฮ้ย ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่หลอกขายมากี่รายแล้วล่ะ จะไม่ยอมรับใช่ไหม ถ้าไม่ยอมรับพวกเราจะแจ้งตำรวจ
ก็บอกว่าไม่ได้ขายให้ไง แต่ถ้าบอกว่าฉันขายอ่ะฉันคืนเงินให้ก็ได้ อ่ะเอาไปเลยไป
ไหนคุณบอกว่าไม่ใช่ของคุณไง แล้วจะคืนเงินทำไมล่ะ
ถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังไม่ยอมรับผิดอีกแล้วก็ เตรียมตัวเข้าคุกเถอะ
เออเอาเลย พวกแกจะเอาหลักฐานอะไรมาจับฉัน แค่ลอตเตอรี่ใบเดียวเนี่ยนะ
แกนี่โจรกระจอกเนาะ คิดจะมาหลอกขายลอตเตอรี่คนอื่นเขาอะ แกไม่เช็คเหรอว่าที่เนี่ย มีกล้องวงจรปิด
เออ พวกน้องอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ เอาแบบนี้ น้องอยากได้เงินคืนเท่าไหร่อ่ะ อ่ะพี่ให้หมดเลย
เงินแค่เนี้ย พวกฉันไม่เสียดายหรอกนะ ถ้าฉันปล่อยคุณไปคุณก็ไปหลอกคนอื่นอีก แกแจ้งตำรวจเลย
ฉันแจ้งเรียบร้อยแล้ว
เออ ไม่ ไม่ ไม่
ไม่